สวัสดีด้วยครับ สวัสดีด้วยครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับใน อี พี ที่สองนะครับกับผอ. Camel นะครับ ฝากเอาไว้ด้วย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากช่องเอาไว้นิดนึงนะครับ กับคนที่ชื่นชอบในการตกกุ้งนะครับ หรือคนที่ชื่นชอบแข่งขันตกกุ้งนะครับ ก็ฝากช่องอันนี้เอาไว้ด้วยนะครับ เจตนาก็เหมือนที่บอกไปนะครับใน อี พี แรกก็คืออยากจะให้มีทีมแข่งเยอะขึ้นนะครับ อี พี นี้เข้าเรื่องเลยละกัน ผมจะมาคุยถึงการตัดสินนะครับว่าที่หนึ่งที่สองที่สามวัดจากอะไรนะครับ ก็คือว่าสมมุติแมตช์ที่เราไปแข่งขันเลขหลักนะครับ ในแมตช์แข่งนะจะมีสอง สองเลขนะครับ เราจะใช้เลขหลักกับเลขของไฟฟ้านะครับ เลขหลักกับเลขไฟฟ้านะครับ จะมีไม่เหมือนกันนะ เลขหลักสมมุติเป็นเลขสามนะครับ เลขไฟฟ้าเป็นเลขสองละกัน เอาง่ายๆดีนะครับ เอาสองกับสามนะ ก็คือเอ่อพอเริ่มตก กรรมการเป่านกหวีดปิดเริ่มตกได้นะครับ ใครที่ขึ้นมาตัวแรกแล้วเอาไปชั่ง สมมุติว่าเป็นเลขสาม คนคนนั้นก็จะติดอยู่ลำดับที่หนึ่งนะครับ ในกุ้งหลักนะ กุ้งไซส์หลักนะ ส่วนอีกคนนึงสมมุติขึ้นมา ไปได้เลขสอง ก็จะเป็นที่หนึ่งไฟฟ้านะครับ ตามนี้เลยนะ แล้วหลังจากนั้นผ่านไปมีกุ้งทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ บังเอิญมีคนนึงเอามาชั่ง เป็นเลขสาม เลขหลักนะ เป็นเลขสาม เท่ากับว่าคนล่าสุดอ่ะจะขึ้นมาเป็นที่หนึ่ง แล้วคนที่อยู่ลำดับที่หนึ่งก็จะต้องลงมาเป็นลำดับที่สองนะครับ ไล่กันไปอย่างนี้เลยนะ ไล่ไปเรื่อยๆ พอมีอีกคนนึงมาได้เลขหลัก คนหนึ่งก็ลงมาเป็นที่สอง คนที่ยืนที่สองก็ต้องลงมาเป็นคนที่ลำดับที่สามนะครับ เป็นประมาณนี้นะ แล้วก็หลังจากความสนุกที่เด็ดมันจะตัดสินกันที่นาทีสุดท้ายนะครับ นาทีสุดท้ายนะ หรือที่เขาเรียกกันว่ารอชั่งนะครับ รอชั่งนะ ก่อนจะหมดเวลากรรมการจะนับถอยหลังนะครับ ถ้าช่วงเวลานั้นพี่ๆนะนะได้กุ้งขึ้นมานะครับ แล้วยกกุ้งด้วยสายนะ ใช้สายเหมือนเดิม ไม่มีสวิงไม่มีตะกร้านะครับ จับกุ้งด้วยสายยกพ้นขอบบ่อก่อนที่จะนับหมดเวลานะครับ กุ้งตัวนั้นได้ขึ้นชั่งนะครับ แต่ถ้ากรรมการนับถอยหลัง แล้วกุ้งตัวนั้นยังไม่ขึ้นพ้นน้ำหรือ ยังไม่พ้นขอบบ่อนะครับ ตัวนั้นก็จะฟาวนะ ก่อนหมดเวลาต้องเอาให้พ้นขอบบ่อนะครับ แล้วช่วงรอชั่งนะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอนะ ก็จะประมาณ สาม ตัว สี่ ตัว ห้า ตัว ต่อแถวก็รอชั่ง ตอนนั้นแหละนะครับ จะเป็นจังหวะที่ไคลแม็กซ์นะครับ มันจะเตะสนุกก็เตะกันตรงนั้นนะครับ ชี้ขาดกันเลยนะว่าจะได้หรือจะแห้วนะครับ อืม มันอยู่ตรงนั้นนะ อืม มันเป็นเสน่ห์ของมัน ไฟฟ้าก็เหมือนกันนะครับ เลขไฟฟ้าก็เหมือนกันนะ ก็เตะลง เตะลง เตะลง รันตามลำดับเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น เป็นประมาณนี้ อันนี้คือตัดสินนะครับ ตัดสินนะ นับยังไงนะครับ มีคนถามเข้ามานะ นับยังไงครับว่าที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ดูจากอะไรนะครับ ก็อย่างที่ชี้แจงไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ อี พี ต่อไปนะครับ ก็คือเตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้แล้ว พูดคุยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเอาบรรยากาศแมตช์แข่งขัน ในแมตช์แมตช์ในแมตช์ที่ผมไปนะครับ อืม อะไรคือในแมตช์แมตช์บ้างนะครับ <laughs> ในแมตช์การแข่งขันที่ผมไปจะไปเก็บภาพบรรยากาศนะครับ แล้วก็จะไปสัมภาษณ์ทีมงานแต่ละทีมนะครับ ทีมงานที่เขาเขาทำทีมฟอร์มทีมกันมาเพื่อตกกุ้งนั่นแหละ สนุกสนานทุกคนมิตรภาพล้วนๆ ผมการันตีเลยนะครับผอ. Camel การันตีนะครับ ก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศ เก็บเป็นช็อตเป็นช็อตมาให้นะครับ รวมถึงบรรยากาศตอนรอชั่งนะครับ บรรยากาศตอนรอชั่งที่ผมว่านะนะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้ไม่ยาว แล้วก็ขออวยพรละกันสงกรานต์นะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ กับนักตกกุ้งทั่วประเทศด้วยนะครับ ให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆ สวัสดีปีใหม่บทจะพูดสิ่งดีๆนี่มันลำบากจริงๆนะครับ เอาเป็นว่าร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ เจตนาก็อยากจะให้วงการตกกุ้งของเรามีคนรู้จักมากขึ้นนะครับ กว้างขึ้นกว่านี้มากขึ้นกว่านี้นะครับ มากขึ้นกว่านี้นะอืมมิตรภาพดีๆ เยอะมากครับ ในในบ่อปูนนะ ในการตกกุ้งบ่อปูนนะครับ มิตรภาพดีๆ เยอะมากๆจริงๆ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ แล้วก็ อี พี หน้าสัญญาผมจะไปเก็บบรรยากาศแมตช์แข่งขันแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูกันเลยนะ ส่วน อี พี นี้ไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ